สวัสดีค่ะเหล่านายทุนและ ผู้ที่ต้องการลงทุนเกี่ยวกับเกมนะคะ วันนี้เรามีไอเดียเกมมานำเสนอกันนะคะ โดยเกมนี้ชื่อว่า Last Train นะคะ หรือว่ารถไฟขบวนสุดท้ายค่ะ เราไปดูรายละเอียดของเกมกันค่ะ About the game เกม Last Train นะคะ รถไฟขบวนสุดท้าย เป็นเกมแนวสยองขวัญ Horror เน้นการเล่าเรื่อง Interactive Storytelling Indie แล้วก็ อาร์ พี จี Maker ค่ะ เนื้อเรื่องนะคะเป็นเรื่องของเด็กสาวมัธยมคนหนึ่งนามว่ามินอานะคะ ที่อยู่ทำงานที่โรงเรียน เผลอมาอีกทีก็ดึกมากๆซะแล้ว มินอาจึงต้องรีบ ออกจากโรงเรียนเพื่อไปที่สถานีรถไฟ ในใจตอนนั้นนะคะ เธอขอแค่ให้ทันรถไฟขบวนสุดท้ายที่จะออกวิ่งเท่านั้น ไม่งั้นเธอคงได้นอนอยู่ที่สถานีรถไฟทั้งคืนแน่ๆเลยค่ะ โชคดีที่เธอมาได้ทันและก็ได้ขึ้นรถไฟขบวนนั้นไปนะคะ แต่ด้วยความเหนื่อยอ่อนเธอจึงเผลอหลับไป แล้วก็เมื่อเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกที เธอก็พบว่ารถไฟที่เธอโดยสารมานั้น ไม่ใช่รถไฟธรรมดาซะแล้ว ตอนนี้ชะตากรรมของมินอาอยู่ในมือคุณแล้วนะคะ จงเลือกอย่างชาญฉลาดบนรถไฟสายมรณะ ต่อไปสเปคเกมที่ต้องการนะคะ รองรับระบบ Windows เจ็ด ขึ้นไปค่ะ แล้วก็ ซี พี ยู เป็น Intel ไอ สาม ขึ้นไปนะคะ แรม สี่ จิก ขึ้นไป แล้วก็ GeForce เก้าพันแปดร้อย ขึ้นไปสามารถเล่นได้หมดเลยค่ะ Storyboard ของ Last Train นะคะ ก็คือ มินอาเด็กสาวมัธยมที่อยู่ทำงานที่โรงเรียนจนดึกนะคะ วันนี้เธอจึงต้องอาศัยรถไฟเที่ยวสุดท้ายที่ยังเหลือเพื่อกลับบ้าน โดยสถานีที่เธอต้องนั่งกลับบ้านนะคะ ก็คือสถานีฟุตามาทาโอะนะคะ คือสถานีที่ใกล้ที่สุดแม้ว่าในเวลาปกติจะมีผู้คนมากมายก็ตามนะคะ แต่ว่าในเวลานี้มันช่างเปล่าเปลี่ยวน่ากลัวเหลือเกิน อ่า บนรถไฟไม่มีคนเลยแฮะ คงเป็นเพราะดึกแล้วสินะ อันนี้คือสิ่งที่มินอานึกในใจนะคะ แล้วก็เธอก็เลือกที่จะไปนั่งเก้าอี้ริมสุดที่เป็นที่โปรดของเธอค่ะ ด้วยความเหนื่อยล้านะคะ มินอาบ่นแล้วก็ เผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยค่ะ จนอยู่ดีๆนะคะ ก็มีเสียงรถไฟ ดังขึ้นมา ทำให้มินอาสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันที แต่เมื่อเธอมองไปรอบๆบรรยากาศรถไฟมันดันเปลี่ยนไปค่ะ ผู้คนเหล่านี้มาจากไหนกันนะ เธอได้คิดในใจนะคะ เพราะว่า ตอนที่เธอขึ้นมานั้นไม่มีคนอยู่บนรถไฟเลย แต่พอเธอตื่นขึ้นมานั้นมีผู้โดยสารมากมายนะคะ ที่อยู่ รายล้อมเธอ แต่เมื่อทุกอย่างเด่นชัดนะคะ มินอาเริ่มรู้สึกว่ากำลังเผชิญกับ อะไรบางอย่างนะคะ เธอทำได้แค่กุมเครื่องรางไว้แน่น โดยเครื่องรางนี้ก็เป็นเครื่องรางที่คุณแม่ของมินอาได้ให้มานะคะ ตอนนี้เธอก็เริ่มรู้แล้วค่ะว่า สิ่งที่อยู่กับเธอมัน ไม่ใช่คนอีกต่อไป ต่อไป gameplay นะคะ เกมนี้เป็นเกมแนวเน้นการเล่าเรื่องและเน้นการตัดสินใจของผู้เล่น โดยจะมีหลายฉากจบตามตัวเลือกหรือผลของการกระทำของผู้เล่นนะคะ โดย gameplay ของเกมนี้ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่ เพียงแค่ใช้เมาส์เพื่อเลือกตัวเลือกของคุณเท่านั้น จงจำไว้ว่าคิดดีๆก่อนจะเลือกอะไรนะคะ อันนี้เป็น character ของเรานะคะ ก็คือน้องมินานั่นเอง เด็กสาวธรรมดาธรรมดานะคะ ที่ชื่อว่ามินอา เธอไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่ ไม่ได้เป็นที่สนใจของโรงเรียนนะคะ ผลการเรียนก็กลางๆ ส่วนใหญ่เธอชอบหมกตัวที่ห้องสมุด เพื่ออ่านหนังสือนิยาย แม้ว่าเธอจะดูเก็บตัวนะคะ แต่เมื่อมีงานกิจกรรม เธอมักจะช่วยเพื่อนๆอย่างเต็มที่นะคะ โดยมินอามีความเชื่อว่าเครื่องรางที่แม่ถือให้มาจะคอยปกป้องเธอเสมอนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนตัวของน้องมินอานะคะ ก็คือจะมีดวงตาที่กลมโตแล้วก็มีผมสีน้ำตาลนะคะ โดยมือของน้องก็จะถือหนังสือนิยายอยู่ตลอด เพราะว่าชอบอ่านนิยายมาก เป็นความธรรมดาที่แอบซ่อนความน่ารักไว้นะคะ แรงบันดาลใจและเกมแนวเดียวกันในตลาดนะคะ ซึ่งเกมนี้เราได้ไอเดียมาจากเกมที่ผู้พัฒนาวากาเกมแมกกาซีนนะคะ ผู้ที่สร้างเกมที่น่าประทับใจต่างๆ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมตระกูลผีเดินซ้ายนะคะ หรือว่าทีซูโกโนฮินะคะ ที่สตรีมเมอร์หลายคนเนี่ยได้เล่นกันทั่วโลกเลยค่ะ ส่วนแนวเกมที่เป็นแนวเน้นการเล่าเรื่องนั้นได้แรงบันดาลใจมาจาก Detroit Become Human นะคะ โดยส่วนใหญ่เกมทางเลือกในปัจจุบันจะพัฒนาเป็นในรูปแบบ พี เอส ห้า นะคะ พร้อมภาพที่สวยงามมากๆ อาทิเช่นเกมจากผู้พัฒนา Dark Picture ที่พัฒนาเกมแนว Butterfly Effect หรือทฤษฎีผีเสื้อขยับปีก เกมของค่ายนี้ค่อนข้างโด่งดังนะคะ ไม่ใช่แค่บางเกมแต่เป็นทุกเกม อาทิเช่น Until Dawn House of Ash Little Hope และ Man of Medan ค่ะ แต่เนื่องจากเกมดังกล่าวในตลาดนะคะ ต้องใช้งบประมาณที่มันเยอะมากๆ ต้องใช้คนจริงแสดง เราจึงลงมาเจาะตลาดของเกมประเภท อาร์ พี จี Maker ค่ะ ซึ่ง อาร์ พี จี Maker เนี่ยก็สามารถทำให้หลอนได้ไม่แพ้กันนะคะ โดยเราสังเกตว่าในตลาดเกม อาร์ พี จี Maker เนี่ยยังไม่ค่อยนำทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกมาใช้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นแค่เกมที่เน้นเนื้อเรื่อง และเป็นเกมสยองขวัญสั้นๆนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เกม อาร์ พี จี Maker ก็จะ ลงไว้ในเกม เว็บเกมอินดี้ค่ะ แล้วก็หาเล่นได้ยากกว่าปกติ เพราะว่าเกมเหล่านี้ไม่ค่อยจะเจาะตลาด Steam เหมือนเกมดังๆอื่นๆนะคะ เราจึงจะพัฒนาเกมของเราเนี่ยให้เป็นเกมผีแนว อาร์ พี จี Maker ค่ะ เพื่อเจาะตลาด Steam โดยเนื้อเรื่องที่เข้มข้นกว่า ตื่นเต้นกว่า และนำเสนอเป็นสไลด์ภาพเหมือนเราดูหนังไปเล่นเกมไปนะคะ และที่สำคัญก็คือทุกคนล้วนได้จุดจบที่แตกต่างกัน นี่คือจุดขายของเกมค่ะ ซึ่งตัวอย่างเกมแนวเดียวกันนะคะ หรือว่าเกมคู่แข่ง โดยเกมยังคงเป็นเกมสั้นๆอยู่ แต่ตัวเกมยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะ โดย ภาพอาร์ตหรือว่าอะไรก็ดู ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ เราเชื่อว่าเกมของเรานะคะ จะสร้าง gameplay ที่สวยกว่านี้ได้อีกมาก โดยดัดแปลงเป็นสไลด์ภาพแทนนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณเกมของคุณคารอนนะคะ หรือว่าเกม The Dark Side of Red Riding Hood นะคะ อันนี้จะเป็น prototype นะคะ เป็นแบบเกมร่างๆ ที่เราจะมีมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็ตอนเริ่มเกมต้นเรื่องนะคะ จะเป็น ฉากถนนแล้วก็สถานีรถไฟที่มินอาต้องเดินไป และไปยืนรอรถไฟนะคะ ช่วงนี้ตัวเลือกจะไม่มีผลอะไรมาก แต่จะเป็นช่วงที่เราจะได้ทำความรู้จักกับมินอา แล้วก็รู้จักกับ ประวัติของมินอา โดยเธอจะบ่นออกมาเองในระหว่างทางค่ะ พอถึงฉากนี้นะคะ มินอาจะเหนื่อยแล้วก็เผลอหลับไปบนรถไฟ แต่เมื่อเธอตื่นขึ้นมาบรรยากาศบนรถไฟกลับเปลี่ยนไป และมีผู้โดยสารมากมายที่มาจากที่ไหนไม่รู้อยู่ตรงหน้าเธอ หลังจากนี้การตัดสินใจของผู้เล่นจะเป็นการกระทำที่สำคัญมากๆต่อฉากจบ หลังจากนี้นะคะ ผู้เล่นต้องเลือกการกระทำที่อาจจะทำให้มินอารอดจากเหตุการณ์นี้หรืออาจจะตาย เช่น หากว่าเราเลือกจะสำรวจพื้นที่นะคะ มินอาจะพบว่ามีเครื่องรางตกอยู่หน้าเธอ เธอจะใช้มือถือแล้วพบว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณนะคะ เธอจึงต้องหาทางออกด้วยวิธีอื่นแทน แต่ถ้าสมมติว่าผู้เล่นเลือกช้อยที่สองนะคะ ก็คือถามผู้โดยสารคนข้างๆว่าที่นี่คือที่ไหนคุณรู้ทางออกไหม ผู้โดยสารคนข้างๆนะคะ ก็จะตอบว่า ไม่ต้องกลัวไปนะ เธอลงสถานีไหนล่ะ เดี๋ยวป้าดูให้นะ อ๋อ สถานีนี้เอง หนูหลับต่อได้เลยนะ เดี๋ยวถึงสถานีแล้วป้าจะปลุก ดังนั้นนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เราก็จะได้ bad end หนึ่ง หรือว่าชื่อว่าหลับไหลตลอดกาลค่ะ แล้วก็เราจะทำการลง prototype เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะคะ เนื่องจากว่าหลังจากนี้จะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องของเกมค่ะ เราจึงขอลงเพียงเท่านี้ค่ะ แน่นอนว่าเกม Last Train เนี่ยได้เรียกความสนใจจากผู้ลงทุนหลายคนเลยนะคะ สุดท้ายนี้เรามั่นใจว่าการเจาะตลาด Steam นั้นจะสร้างยอดขายได้อย่างสูงสุดนะคะ รวมถึงรูปแบบเกมที่ผู้คนในช่วงนี้ค่อนข้างให้ความสนใจเป็นอย่างมากของระบบ Butterfly Effect นะคะ แล้วก็เราได้เพิ่มการท้าทายด้วยโหมด Permadeath นะคะ คือว่าหากว่าตัวละครได้ตายแล้วเนี่ย เราก็ต้องเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดเลย เกมของเราจะไม่มีระบบเซฟเกมค่ะ จะเป็นการเซฟ auto เท่านั้นนะคะ และเนื่องจากว่าเกม Last Train เป็นเกมสัญชาติไทยนะคะ แน่นอนว่าเหล่าสตรีมเมอร์เกมเมอร์ชาวไทยต้องให้การสนับสนุนและโปรโมทเกมของเรา ดังนั้นคุณจะมั่นใจได้เลยว่าหากให้ทุนเราในการสร้างเกมนี้ คุณจะได้เงินกลับมามากกว่าต้นทุนที่คุณคาดไม่ถึงด้วยซ้ำค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่รับฟังนะคะ จากทีมผู้พัฒนาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากไอเดียเกม Last Train นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน แล้วก็สำหรับคนที่ชอบเกม Horror นะคะ ต้องลองมาสัมผัสดูสักครั้งค่ะ ก็สวัสดีค่ะ